โอเคครับ ก็คลิปนี้ยังไม่ได้จะกลับมาเล่นแต่อย่างใดนะครับผม ผมแค่จะลองมาสำรวจเกมดีกว่านะครับ ถ้าใครอยู่มานานผมก็ถ้าเกินสามเดือนขึ้นไปหรือมากกว่านั้นน่ะ จะรู้ว่าช่องเนี้ยช่วงแรกๆของผมอ่ะผมจะเล่นแต่เกมนี้น่ะตลอดนะครับผม
クリスマスパーティーか。
สำหรับคนใหม่นะครับ
こんな大人数でやるのは初めてだな。
เกมนี้เนี่ยเป็นเกม Turn Based อาร์ พี จี นะครับผม ซึ่ง
騒がしいの
บอกเลยว่าเป็นเกมที่
もんね。
งานดีมากๆเลยนะครับผม
でも今年は盛り上げ
เพราะว่านอกจากจะมีตัวละคร สาม ดี แล้วเนี่ย เอช ซี เนี่ยถือว่าค่อนข้างสมจริงมากพอสมควรนะครับผม โอเค ถ้าถามว่าผมกลับมาทำไมอะเหรอ คือผมก็อยากจะมาลองเช็คหลายๆอย่างดูนะครับผม และที่แน่ๆนะ ผมรู้สึกว่าผมกลับมาคราวนี้เนี่ย
だいぶ寒くなってきたわね。
มันเหมือนมีบางอย่างเนี่ยเพิ่มเข้ามาใหม่เยอะเลย
このままだと雪が降りそう。
และมีหลายๆอย่างอ่ะเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับผม
私も。
ก่อนจะไปดูตัวละครกันน่ะ อยากให้คุณช่วยฟังเพลงหน่อยก็แล้วกันนะครับผม ที่แน่ๆนะผมฟังดูแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีพลังดูมีความ dark แล้วก็ความเป็น magicami เนี่ยมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผม ลองไปดูของเก่าๆได้นะครับผม เพลงมันจะยังไม่ใช่แบบนี้นะครับผม และที่สังเกตก็คือ เอฟเฟกต์ลายน้ำของหน้าจอแบบนี้ต่างๆของ pop-up ต่างๆอ่ะมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผม ถ้าเคยเคยสังเกตเนี่ย ถ้าเก่าๆเนี่ยมันจะออกเหมือน Omnis แต่อันนี้จะเป็นคล้ายๆแนว comic แล้ว อ่ะ อันดับแรกเดี๋ยวผมมาลองดูว่ามีตัวไหนที่ผมพลาดไปบ้างใช้คำเนี้ย อันนี้ขออนุญาตเอาผ่านๆอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปดูอย่างอื่นด้วยอ่ะเนาะ ยังไงซะถ้าหากว่าดูไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าอันนี้คือตัวล่าสุดก่อนที่ผมจะจากไปนะครับผม ตอนนี้เข้ามาอยู่ในกาชาปกติแล้วที่แน่ๆนะ ก็สรุปโดยคร่าวๆนะครับ ก็คืออาจจะมีเซตใหม่ๆมาประมาณ สามสี่ เซตได้นะจากความรู้สึกของผมนะครับผมตั้งแต่ที่ผมหายไปนะครับ ถ้าถามผมว่าผมหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปเอาไว้นะครับผมเป็นคลิปเกมใหม่แต่ผมจะบ่นถึงเกมนี้นะครับผมว่าด้วยการเปิดกาชาไม่สมใจนะครับและระบบใหม่ที่แน่ๆนะคือระบบ Omnis เนี่ยแหละซึ่งตอนที่ผมยังเล่นอยู่ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับผม
交換用のプレゼント、ない。
เท่าที่ผมมาเช็คดูคร่าวๆคาดว่ามันคือมันจะเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะอีกระบบหนึ่งนะครับผมซึ่ง คาดว่ามันจะต้องใช้แต้มบางอย่างในการอัพ มันเรียกว่าแต้ม M อะเนาะ มันจะเป็นรูปเหรียญส้มๆอย่างเงี้ยแหละ คาดว่ามันน่าจะได้มาจากสนามประลองอะนะ แต่ก่อนเหรียญซับบาทจะเป็นสีออกม่วงๆเหลืองๆใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาน่าจะรวมเป็นหนึ่งเดียวก็คือเป็น เป็นสีส้มไปเลย คาดว่ามันอาจจะมีประโยชน์มากอะนะในการลุยด่านแล้วก็สู้กับชาวบ้านก็ได้อะนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงอะนะ แต่รู้แค่ว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่าย ตอนนี้สตูดิโอผมยังไม่เปิด แต่เท่าที่ผมไป รู้มานะครับ นี่มีอะไรให้ดู ที่แน่ๆตอนเนี้ยร้านค้าเขาได้ทำการจัดวาง ตำแหน่งใหม่ เนี่ยเปลี่ยนหน้าจอใหม่ มีแพ็คใหม่อ่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ support ใหม่ๆเยอะเลยแบบว่า ช่วยได้เยอะแถมยังสามารถหาดูได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วย ที่แน่ๆเขามีถึงขั้น เป็นเขาเรียกเป็นแพ็คเซ็ตเสื้อผ้าเกรด R ให้ด้วยอ่ะนะ และทุกตัวที่จะได้ก็จะเป็นตัวเวล แปดสิบ ครบทุกตัวด้วย แยกเป็นสามโรงเรียนนะครับผม เนี่ย แต่ก่อนที่มันจะเป็น มันจะมีร้านค้าเหรียญซับบาทกับร้านค้าคลับ ตอนนี้เหมือนเขาเอาคลับออกไปอ่ะนะ และเปลี่ยนจากเหรียญซับบาทเป็นเหรียญ M แทนน่ะ ที่แน่ๆนะ มีอะไรหลายๆอย่างอ่ะ เยอะขึ้นเลย แต่ตัวกาชาปีศาจก็ยังมีให้เก็บได้อยู่ปกติ แต่นี่สิที่ไม่ ไม่มี ไอ้พวกนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นชุดเนี่ยในสตูดิโอเนาะ เอาไปใส่ยังไงก็ได้ มันไม่ใช่ชุดที่ไว้ใช้ต่อสู้ทั่วไปคือ เป็นชุดต่างหากขึ้นมานะเอาไว้ใช้เป็นตกแต่งตัวละครเฉยๆ แถมยังมีสติกเกอร์ใหม่ด้วยเอาไว้แชทกันได้ มีอีก ตอนเนี้ยร้านค้าตัวละครที่แน่ๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยมี skin อาวุธแล้วนะ เฮ้อ ดูดิ แต่ก่อนน่ะอาวุธเราไม่สามารถตกแต่งได้คือลายไหนลายนั้น เดี๋ยวนี้เรา เปลี่ยน skin อาวุธได้ด้วยแถมมี skin อาวุธแบบ Limited Edition ด้วย อยู่นี่ ช่วงนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสเนาะนี่ มี skin อาวุธของ อา โอ ด้วยดูดิ เปลี่ยนจากดาบใหญ่เป็นต้นคริสต์มาสเนี่ย ดูดิ โคตรเท่เลยอ่ะ แต่น่าเสียดายนะที่มันต้องใช้เพชรเติมถึง สามพัน เพชรเนี่ย และที่แน่ๆนะ ก็อันนี้ยังเหมือนเดิมอะมั้ง แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาช่วย support มือใหม่อะได้ดีมากๆเลยนะครับผม ที่แน่ๆตอนเนี้ย ใครเป็นสายเปย์ก็ตามนะ ตอนเนี้ยถ้าใครชอบเติมนะ เขาจะมีแพ็คเนี่ยตามนี้เลยนะครับผมที่จะแจกแจกตั๋วมาจิเฟสให้ด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าใครรู้กันดีนะครับผมมาจิเฟสหรือที่ผมชอบเรียกว่าสี่จตุรเทพนะครับผม เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้ข้างบนนะครับผม ซึ่งถ้าจะพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนเป็นกาชาตัวโคตรโหดโคตรเก่งเนี่ยที่ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆนะครับผม รวมถึง Start Dash ยู อาร์ Selector แสดงว่าอันนี้ก็คือเราสามารถเลือกตัว ยู อาร์ น่ะได้หนึ่งตัวนะครับผม โอ้ ใครกลับมาเล่นคราวนี้บอกเลยว่าจะจะเทพขึ้นแบบว่าชั่วพริบตาแล้วเรากับว่าเหมือนมือโปรเลยก็ว่าได้นะครับผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าในสตูดิโอเนี่ยมีอะไรให้น่าลองบ้างอะนะ
交換用のプレゼント、
ว่าแล้วเนี่ยตอนนี้ skip gauge ผมก็เต็ม
何にしよ うかしら。
แล้วก็
ここは無難にハンドクリーム？
มี supply เนี่ยพอเพียงพออยู่นะครับ
でも、手を洗ってみるのもいいよね。
เดี๋ยวจังหวะนี้ผมจะตัดไปตอนที่
僕は面白いプレゼントが欲しいにゃ。
สตูดิโอพร้อมเลยนะครับผม ออกก่อนจะไปนะครับ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยด่านเนี่ยเขามีบางอย่างเนี่ยจะช่วย support มือใหม่ให้ด้วยนะครับผม อันดับแรกเลยก็คือที่แน่ๆนะ ถ้าทำการเคลียร์ด่านเป็นครั้งแรกเนี่ยในเฉพาะระดับธรรมดาเท่านั้นน่ะเขาจะช่วยมือใหม่ด้วยการปกติเนี่ยลุยจะใช้สาม stamina แต่ถ้าลุยครั้งแรกเนี่ยใช้แค่หนึ่ง stamina เท่านั้นเอง โอ้ถือว่าเขามองไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่าสตูดิโอน่าจะพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนอยู่ในสตูดิโอเลยก็แล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมใช้เพียงสองตัวละครเท่านั้นเนาะในการทำให้เลเวลความสัมพันธ์แค่ถึงเวลสี่นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวอื่นเนี่ยจะยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ ไหนดูซิ reaction ที่ชอบติดบั๊กเกือบทุกคนน่ะ ดูซิตอนนี้มันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
おお、
แต่อย่าลืมนะว่า
なんかすごい近く来るじゃん。
ถ้าเล่นในเบราว์เซอร์เนี่ย
どうしたの？
reaction จะเกิดการ delay เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม
おーい、手つきなんかエロくね？
สูตรเดิมนะฮะ อันนี้จะตั้งแต่ room แบบ original แล้วก็คือใส่เสื้อผ้า ถ้าถูกตัวละครเนี่ย ก็จะมีคำพูดพิเศษนะครับผม
こういう服ってよくわかんないけどさ。
思ったより可愛いし、結構イケてるじゃん。
สูตรเดิมนะครับเขาก็จะมีเสื้อผ้าเป็นชุดนักเรียนปกติให้นะครับผมทั้ง
まあ、ちょっと言い過ぎかも。
สิบสอง ตัว อันนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์เราต้องไปหาซื้อเอาเองนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มมีขายแล้วแหละใน M Shop นะครับผม ส่วนอันนี้อะไรเหรอเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนเลือก skin อาวุธละมั้ง ไหนไปดูตอนถ่ายรูปสิ มีปุ่มใหม่มาเพิ่มด้วยแฮะ อันนี้เหมือนเอาไว้เซตในหน้าจอโปรไฟล์นะ มันทำได้ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู แต่อยากรู้ว่ามีอะไรใหม่อีกบ้าง โอ้ มีเพียบเลยแฮะ อันนี้เป็นสีหน้า แล้วนี่อะไร เอา อันนี้ฟิลเตอร์ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ มีกรอบด้วยแฮะ อืม สุดยอดไปเลยอ่ะ มีกรอบด้วย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ อ๋อ มีใส่สติกเกอร์ได้ด้วยแฮะ ดีจังแฮะ โอเค ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะเนี่ย ดูดิ แต่ก่อนที่มันจะเป็นเพียงแค่ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ แต่ก่อนนะเป็นแค่นี้แค่ทำท่าทางได้ เปลี่ยนฉากได้ ลงฟิลเตอร์ได้ แต่อันเนี้ยมีใส่สติกเกอร์ ใส่กรอบรูปได้ด้วยแฮะ ไหนดูซิ background มีของใหม่ๆหรือเปล่า โอ้ มีแฮะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะต้องไปได้มาได้ยังไงอ่ะนะ อันนี้ผมยังไม่ทราบเลยนะเนี่ย ว่าจะไปเอา background อันใหม่มาได้ยังไง แต่ตัวละครก็ยังสวยเหมือนเดิม แถมมี แถมมีชุดที่นอกเหนือจากชุดเอาไว้ต่อสู้นะมาให้ใส่ได้ด้วย แถมมี skin อาวุธให้ด้วย โอ้ ใช้ได้ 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 ไหนขอเช็ค M Shop อีกทีหนึ่งสิ นี่ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อผ้า นี่ไง เอฟเฟกต์ เรามาซื้อ เอฟเฟกต์ ตัวละครได้ จะปรากฏให้เห็นตอนต่อสู้ด้วยเช่นกันนะครับผม นี่ก็เป็นกรอบเนาะ และนี่ก็นี่ มีสติกเกอร์เพิ่มเติมให้ด้วยแฮะ และที่ดีกว่านั้นก็คือมันจะมีไอ้นี่ด้วยเนี่ย มันจะมีภารกิจใหม่ด้วยให้เอาไว้ให้ในการจัดการโอมนิส แต่ก่อนอื่นนึกออกแล้ว
クリスマスパーティーか。
เดี๋ยวพาไปดูโปรไฟล์
Oh! Ew! Dude! What the f?
อ่า นี่ครับ นี่ก็คือหน้าจอโปรไฟล์นะครับผม ที่แน่ๆ มันเปลี่ยนได้หลายๆอย่างเลย ที่แน่ๆ เปลี่ยนได้แม้กระทั่ง background เนี่ย เดี๋ยวลองดูซิ นี่ background ข้างหลังเนี่ย ไอ้ที่เป็นลาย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 สีเนี่ย เปลี่ยนก็ได้
クリスマスプレゼントどうしようかにゃ。
มี อันนี้แนะนำตัวเนี่ย ไอ้รูปภาพที่ให้ถ่ายตะเกีย
と、
ก็เอามาใส่ในนี้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
にも用意しないと。
แถมยังสามารถวางตัวละครโปรดได้ด้วยเหมือนกัน
さんたちはゲームとか喜びそうですね。
เหมือนจะมีสามารถบอกทวิตเตอร์ของเราด้วยละมั้ง
兄弟がいるのっていいな。楽しそう。
มีแม้กระทั่งบัญชีดำอะว่าเราบล็อกใครเอาไว้อะก็ทำได้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็มาดู status ของเราได้นะเนี่ย ดู rank ก็ได้ นี่มีอะไรเยอะเนี่ยแฟนตาซีรีมเมจิเดส
クリスマスのプレゼントはね、とびっきりのサプライズを用意したよ。
ไม่รู้ดิ รู้แต่ว่ามีอะไรแปลกๆน่าสนใจเยอะเลยนะเนี่ย
みんな、楽しみにしててね。おお、
แล้วก็
イロハスのサプライズか。
นี่ภารกิจใหม่
ドカンと派手に
มันจะอยู่ใน normal mission ที่ผมไปเช็คมานะก็คือตอนเนี้ย เอ่อ part สอง ตอนนี้ part สองทุกอันแจกเพชร เพชรแล้วแฮะ
クリスマスのプレゼントはね、
อืม ถือว่ากลับมาคราวนี้มีอะไรน่าสนใจเยอะเลยนี่
とびっきりのサプライズを用意したよ。みんな、
ภารกิจทำการเสริมแต่งโอมนิสในจำนวนที่กำหนดเนี่ย
楽しみにしててね。おお、
จะมีให้สติกเกอร์เนี่ยพิเศษด้วยนะเนี่ย
イロハスのサプライズか。ドカンと派手に
แต่น่าเสียดายที่ภารกิจทั่วไปเนี่ยกับภารกิจมือใหม่ยังไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้อ่ะนะ แต่ที่น่าประทับใจกว่านั้นก็คือ กาชาเนี่ยแหละ ทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยเฉพาะเสียงเพลงเนี่ยแหละ ถ้าใครเล่นmagicamiมานานจะรู้ว่าเสื้อผ้าใหม่จากกาชาจำกัดเวลาแบบนี้เนี่ย ต้องใช้เวลาไม่มากไม่น้อยกว่าสามเดือนน่ะหรือมากกว่านั้นน่ะถึงจะเข้ามาอยู่ในกาชาปกติ แต่ถ้าตอนนี้อ่ะเลือก หลับหูหลับตาสองทีเดือนใหม่ตัวใหม่ๆจากไม่ได้ตัวเก่าๆจากที่เคยเปิดใช้งานมานะ ก็จะค่อยๆบรรจุมาแล้ว ตัว ยู อาร์ นะไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวนี้ดู เอส อาร์ เนี่ย สไลด์กี่ทีล่ะกว่าจะหมด แต่เท่าที่ผมดูผมคิดว่า โอกาสได้ เอส เอส อาร์ เหมือนน่าจะเยอะขึ้นเล็กน้อยอ่ะนะ หลังจากที่เขามีการปรับปรุงใหม่มานะ คิดอย่างนั้นนะครับผม เพราะถ้าดูจากตู้เสื้อผ้าผมผมก็คิดว่า ก็น่าจะปานกลางอยู่นะ แต่ยังไม่ถึงกับว่าน่าสะใจพอนะ ที่แน่ๆผมต้องเปลี่ยนยุทธวิธีและจะไม่ใช้วิธีการดองเพชรเหมือนเมื่อแต่ก่อนแล้ว เพราะผมรู้สึกว่ามันอาจจะเสียเวลา หรือไม่ก็เสียโอกาสที่จะต้องเอาอุปกรณ์ในการเสริมแกร่งเนี่ยไปเสริมแกร่งตัวที่เขาแค่ให้มาจากเริ่มต้นน่ะไป และบวกกับว่ามันอาจจะทำให้มีอุปสรรคบ้างในการพิชิตศัตรูเนี่ยบ้าง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีบางอย่างช่วยทำให้เราพิชิตศัตรูได้ง่ายขึ้นก็ตามนะ แต่ให้ชื่อว่ากฎของธาตุน่ะ ยังไงก็ยังทำให้เรายังต้องต่อสู้อย่างมียุทธวิธีเช่นเคยอยู่นะ แต่ที่แน่ๆตอนเนี้ยเขาจะมีเพิ่มนั่นด้วย เพิ่ม เพิ่มอัตราคริแล้วก็เพิ่ม damage คริด้วยตอนนี้จากแต่ก่อนที่ไม่มี
クリスマスプレゼントどうしようかにゃ。
และที่แน่ๆก็คือตอนเนี้ยเสื้อผ้าบางตัวเขามี
交換用のと
เปลี่ยนปรับสมดุลใหม่ด้วยนะ
弟たちにも用意しないと。
อืม ก็
弟さんたちきっと喜ぶわね。
สรุปโดยรวมนะครับ ก็ถือว่า
私もプレゼントを探したいから、
มีอะไรที่น่าสนใจขึ้นเยอะเลยแต่ไม่ถึงกับว่าพลาดหรอกนะ
今度の休日、一緒に選びに行きましょう。
โอเค ก่อนจากไป ผมอยากลองดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราพลาดไป อันนี้คือช่วงท้ายๆเลยแหละกิจกรรมนี้ที่ผมก่อนผมจะไป สรุปก็คือตอนนี้มีสี่ถ้ารวมไอ้ที่ผ่านมาอันนี้ด้วย กิจกรรมมันมีทุกเดือน และถ้าเวอร์ชันใหม่ก็คือกิจกรรมมาทุกเดือน แล้วก็ตัวละครเก่าๆที่เคยมีกาชาจำกัดเวลาน่ะ ก็จะมาทุกเดือนในกาชาปกติ ที่แน่ๆมันมีเยอะมากพอที่จะสามารถไม่ต้องใส่ใจไปกับกาชาใหม่เลยก็ว่าได้ ในความรู้สึกผมนะ เพราะว่ามันเยอะ เยอะพอที่จะสามารถที่จะกระจายหรือใช้ยุทธวิธีได้หลายๆยุทธวิธีที่สมบูรณ์แบบมากๆ และมากๆพอที่จะสามารถที่จะไม่ต้องสนใจกาชาใหม่ๆจำกัดเวลานี้เลยก็ว่าได้ แม้แต่เสียงเพลงตอนเปิดกาชาน่ะ เสียงเพลงก็ยังเปลี่ยนไปเลยคิดดูก็แล้วกัน แถม แถมกาชาสำหรับมือใหม่อ่ะ ก็ยังเปลี่ยนหน้าตาไปด้วย แต่ผมอยากรู้อย่างเดียวว่า
クリスマスパーティーか。ワクワクする。
พอถึงช่วงนอกเทศกาลน่ะ
ドーンとド派手にズワーッと楽しくしようね。
ห้องจะกลายเป็นคาเฟ่เหมือนเดิมไหมเพราะผมอยากให้มันอยู่ในห้องแบบนี้อ่ะ
うちも
เพราะห้องแบบนี้มันดูทัศนวิสัยมันกว้างดีอ่ะเนาะ
クリスマスぐらいはドーンと派手に行こうな。<laughs>
ประมาณเนี้ยแหละครับ
今から楽しみだね。
ถ้าหากว่าอยากให้ผมกลับมาจริงๆอะนะ ก็เพียงแค่พิมพ์ตามนี้นะครับว่า กลับมาเถอะนะท่าน เราอยากเห็นท่านออกรบ หรือจะพูดสั้นๆว่า
交
กลับมาเล่น magicami ก็ได้นะครับผม แล้วก็ขอ สิบ ไลค์พอ ผมจะปรากฏตัวมาใน ไอ ดี ใหม่หรือ ไอ ดี นี้ก็ได้ สองร้อย โกลยังไม่ได้ใช้อย่างแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
私は素敵だと思うけどな。
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
リアクションに困るならいいと思うわ。
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ